สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดี FC ทุกท่านทั่วประเทศนะครับ สำหรับวันนี้ก็ นะครับมาถ่ายคลิปให้พี่น้องชมนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดูโอ7 สปีดนะครับเป็นรถปี 2012 นะครับ อู่เราอยู่ที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ พี่น้องท่านใดอยู่ใกล้เคียงละแวกนี้ สามารถมาชมได้นะครับ ที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้ก็มาถ่ายคลิปให้พี่น้องชมนะฮะเป็นเครื่องยนต์ดูโอ7 สปีด6เกียร์เดินหน้า 7 เกียร์ถอยหลังนะครับ เป็นรถปี 2012 นะครับ สำหรับคันนี้นะครับบอดี้รถนะครับทางคันก็เป็นสีขาวนะครับ เป็นสีขาวมุกนะครับ เราก็จะทำตามโครงสร้างของตัวรถเลยนะครับ นี่นะครับ ดูความเดิมของรถนะครับนี่นะครับ พวกเพจโลโก้นะครับ ต่างๆนะครับ ก็อยู่ครบถ้วนนะครับ เป็นรถที่บอดี้สวยมากนะครับ ตัวถังสวยนะครับ ตัวถังของรถสวยไม่มีผุเลยนะครับคันนี้นะครับ นี่ <coughs> ตาไฟหน้าพวกนี้เราไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เพราะมันเป็นของแท้นะครับ วิ่งขับขี่กลางคืนไฟสว่างมากนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะฮะก็มาชมก่อน กันชนหน้าเป็นของแท้เลยนะครับ ผมเป็นของแท้โรงงานนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสเกิร์ตชุด TRD นะครับ เป็นงานหล่อนะครับ สวยนะครับ ไฟท้ายแท้นะครับ ผมนะฮะพวกโลโก้ฝากระโปรงหน้าเป็นของแท้โรงงานเลยนะครับ นะฮะจุดลูกศรนะครับ แล้วก็ โลโก้นะครับโตโยต้าประมาณนี้นะครับ เพจนะฮะอันนี้เรายังไม่ได้ล้างเครื่องนะครับ ผมเพจนะฮะนี่นะครับ ผมนะฮะเลขตัวถังนะครับ เลขเครื่องยนต์นะฮะ สวยงามมากนะครับ พี่น้องนะครับ เป็นรถ ใช้งานทะนุถนอมมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เราก็จะให้ช่างนิวนะฮะเปลี่ยนคลัตช์ให้ด้วย เพื่อในการขับขี่จะได้ขับนิ่มออกตัวสบาย นะครับ เปลี่ยนคลัตช์ เรียบร้อยก็จะสามารถขับขี่ได้เหมือนป้ายแดงเลยนะครับ ท่านใดจะโทรมาสอบถามนะครับ ก็นะครับ โทรมาได้ที่ เบอร์โทร 093-373-6126 นะครับ ทางเราเป็น อู่ทำสีด้วยนะครับ พวกเบาะภายในนะครับ เราก็ไม่ได้ทำนะฮะประมาณนี้นะครับ สวยนะหุ้มมาใหม่นะครับ สำหรับพี่น้องท่านต้องการงบนะครับ ที่109,000ก็ได้นะครับ ผมนะฮะหรือท่านจะให้เราตัดจัดเต็มสูบก็อยู่ที่119,000 บาทนะครับ เป็นรถ สภาพตัวถังนี้หล่อมากนะครับ แทบจะหารอยขูดขีดไม่มีเลยนะครับ นอกจากจะสีเป็นสีพื้นตายนะครับ เท่านั้นเองนะครับ นี่นะครับ นี่จะเปลี่ยนคลัตช์ใหม่เพื่อให้การขับขี่ของรุ่นนี้นะฮะออกตัวนิ่มสบายไม่มีกระชากไม่มีกระตุกนะครับ ทางช่างนิวเขากำลังจะเอาเกียร์ลงนะครับเพื่อเปลี่ยนคลัตช์ใหม่นะครับ กระจกท้ายเดิมนะครับ ทุกสีบานเดิมหมดเลยนะครับ นี่นะฮะพี่น้องนะครับ ดูความเดิมของตัวรถนะครับ บอดี้สีขาวนะครับ นะฝาท้ายยังเดิมเลยนะครับ นี่พี่น้องนะฮะดูนะครับ เห็นโลโก้ไหมครับ นี่นะครับ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายนะครับ ผมเป็นของแท้โรงงานทั้งสิ้นเลยนะครับ ผมนี่นะฮะมุมนี้นะฮะ นี่ครับเดิมๆเลยนะครับ ไม่มีเฉี่ยวไม่มีชนไม่มีตำนะครับ เดิมทุกจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก นี่นะครับ ของ ไฟท้ายนะฮะโตโยต้านะเดี๋ยวผมซูมเข้าใกล้ๆนะครับ พี่น้องนะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวนะแป๊บนึงกล้องมันสั่น กล้องเบลอร์นิดนึงนี่นะฮะ ของโตโยต้านะครับ พี่น้องครับ มือสั่น นี่นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผมขอบคุณอย่างมาก พี่น้องทั่วประเทศนะครับ ผมขอบคุณจริง ๆ นะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะ เป็นการถ่ายให้พี่น้องชมนะครับ ได้พอประมาณได้พอสังเขปนะครับ นี่นะฮะบอดี้สวยนะครับรถบอดี้สวยทั้งคันเลยนะฮะ ตอนนี้ช่างนิวจะเอาเกียร์ลงนะครับ เพื่อ เปลี่ยนคลัตช์ใหม่นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะฮะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ขอบคุณอย่างมากนะครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตไว้แค่นี้นะครับ ผมคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ